กราบสบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวจิต อุทุมพรเนาะมื้อนี้ก็มีข่าวดีคือเก่าพี่น้องเอ้ยมีข่าวดีอีกแล้วมื้อนี้ก็บ่าวจิตน่ะมายกของซอยบ่าวแสนเนาะก็คืออันบ่าวแสนเพิ่นซื้อมาม่าปลากระป๋องเนาะแล้วก็ข้าวสารพี่น้องเอ้ยบ่าวจิตก็มายกเครื่องยกของใส่เพิ่นเนาะก็คือเพิ่นน่ะมีอันผู้ใจบุญเนาะอยู่ฝั่งไทยพุ่นแหละเพิ่นได้ส่งเงินมาให้บ่าวแสนจำนวนหนึ่งซื้อเครื่องซื้อของให้อันครอบครัวแม่ป๊อบหั้นนะซึ่งแม่ป๊อบกับบ่าวจิตก็เคยไปสัมภาษณ์เพิ่นได้ละก็มื้อนี้ก็มาส้นผลอยู่แคมทางพี่น้องก็บ่ฮู้ว่าอันแม่ป๊อบเพิ่นสิอยู่เรือนหรือบ่เนาะก็ไปรับชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะโอเคเนาะโอเคเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ <laughs> บรรยากาศเด้อพี่น้องเด้ออืมบรรยากาศที่อยู่เฮือนเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อจ้าจ้าโอเคเนาะพี่น้องพี่น้องเนาะตอนนี้บ่าวจิตก็สิได้ขึ้นเฮือนเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ยสิได้ขึ้นเฮือนเพิ่นแล้วพี่น้อง
เว้าแหน่เพิ่นบอกอยู่บ่หารก็สิเป็นหยังนี่
โอเคเนาะไปปึ๊บ
ดีใจบ่ดีใจว่าสิได้กินคือบ้านคือเมืองทุกก็เว้า
อืม มา โอเคเนาะขึ้นมาเรียบร้อยกัน <laughs> อ่าสบายดีเด้อฮะสบายดีจ้าสบายดีแม่เจ้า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 เนาะจังได้ฮะกินข้าวได้มื้อนี้
กินแล้ว
กินได้บ่
โดย
อ๋อแม่ <laughs> กินข้าวกับหยังมื้อนี้
แกงหอย
แกงหอยบ่อืม จั่งใดดีใจบ่
ดีใจ
ดีใจเนาะ
เว้า
<laughs> อืม
ตอบเลยแม่ ดีใจแล้วได้กินคือบ้านคือเมืองก็เบ้าเลยล่ะเลย
นี่นะครับเด้อ <laughs> โอเคนะครับเนาะเจ้าโอเคเด้อแม่เด้อเออดีใจบ่แม่ดีใจเนาะเจ้าก็คือเขาเขาข้าวสารนี่ข้าวสารนี่กินนี่โดนเติบบ่ครับโดนเติบอยู่ดอกเนาะหลายซำนี้เนาะอืมก็ฝากขอบบุญขอบคุณเพิ่นเนาะผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ
โดย
ที่เพิ่นนั่นฝากเงินมาซื้อข้าวซื้อน้ำให้กินเนาะครับเนาะก็ดีใจอ้ายก็ดีใจนำครอบครัวตัวคือกันเด้อ
โดย
อืมที่มีข้าวกินมีอันขนมนมเนยกินเด้อืมผลได้ผลตกพงกินบ่ได้นั่นบ่บ่ได้พาบ่กินนี่
พระ
พาบ่กินนี่เปียกบ่
เด้เวียกหมดแถวนี้
เปียกบ่ได้ติแถวนี้ติ
เออโอ้แถวหั้นนี่
อืม แต่ทางนั้นก็เปียกบ่
ทั้งหัวแน่
หัวพร้อมบ่หลังคาก็หัวบ่นี่
หัวเด้
อ๋อแต่บ่อนนอนเพิ่นหัวอยู่บ่บ่อนนอนบ่
หัวอยู่
อ๋อ
ฟังฟังกัน
อืมๆๆๆอืมๆๆๆใช้ถ้าพ่อเพิ่นไปไสพ่อไปไสพ่อ
ไปหาเห็ดแล้ววะ
พ่อไปหาเห็ดบ่
โดย
อืมกินแล้วบ่มื้อนี้พากันกินแล้วบ่ขนมมื้อนี้
แล้ว
กินแล้วบ่อืมได้ล่ะแซ่บบ่แซ่บบ่อืมกินมันนั่งอยู่ไกลได้ได้กินน้ำหมู่อยู่บ่มื้อน่ะ <laughs> ได้กินอยู่เนาะอืมกับป่องปลานี่แหละเนาะหำเนาะนึ่งได้ข้าวมีนั่นอยู่บ่มื้อนี้เขาเขาขึ้นมาแต่วัดบ่มื้อนี้อืมเจ้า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 ก็ดีใจแล้วเนาะหำเนาะก็อืมก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นเนาะ
โดย
ที่เพิ่นฝากเงินมาให้ก็โอ้ยอ้ายมาเพิ่นกินนี่ก็ฝนตกคิดว่าสิบ่ได้มาแล้วเมื่อกี้นี่ก็ได้
ว้าวเน่กระต๊อบคนเรา
อืมอืม
ดีใจ
เจ้าก็บ่จิตก็จักบ่จักความสิถามเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะก็ดีใจนำครอบครัวของแม่เพิ่นเนาะที่เพิ่นมีข้าวสารกินเนาะเพิ่นก็เว้าบ่ค่อยเก่งปานใดพี่น้องเอ้ยแต่ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะครับบ่จิตก็ดีใจนำครอบครัวเพิ่นแรงแรงเนาะที่อั่นมีผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่มีอั่นผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นส่งเงินมาให้หั้นนะเด็กน้อย <laughs> พากันกินเออที่มีอั่นผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นส่งเงินมาให้ซื้อข้าวสารขนมนมเนยให้ครอบครัวกินเนาะเออได้ยินบ่ยินบ่ล่ะหือ
เว้า
<laughs> อ่าได้ยินเนาะ
เด้อเด้อมึงเว้าออกจากใจมึงโลก
<laughs>
มึงเว้ามึงงะมึงก็เว้าออกจากใจมึงโลก
อืม ดีใจบ่ฮะฮะดีใจบ่
ใจ
ดีใจเนาะ
เออ
อืมฮะดีใจอ่ะ
ดีใจ เออ
ขอบใจเด้อเจ้า
ร้อนบักเล่า
ใจเด้อ
เอ่อขอบใจผู้ใหญ่
ใจ ใจแล้ว
อันผู้เพิ่นนั่นฝากเงินมาให้แน่เนาะขอบใจเด้อเนาะ
เออ
ใจ
อืม
คือบ้านคือเมืองก็ดีใจ
<laughs> เล็กน้อยเนาะหำเนาะ
บ่มีนาบ่มีบ่มีงัวบ่มีควาย
อืม และนี่ก็ โอเคเนาะหำเนาะอันนี้ก็อ้ายก็สิได้อันเมื่อนะหำเด้อโอกาสหน้าโอกาสหน้าถ้ามีถ้ามีโอกาสก็สิได้มาพ้อกันคือเก่าเด้อหำเด้อ
โดย
เจ้าเจ้าอ้าขอให้อยู่ดีมีแรงเด้อ อ่าๆๆอืมขออวยพรอวยพรให้อันผู้ใจบุญเพิ่นฝากเงินมาให้เป็นบ่ <laughs> อ่าขอขอให้ ขอให้เจ้าอยู่ดีมีแรงเด้อสิดอกอืออือ <laughs> อ่า
ขอให้เจ้า เอ้ย
อ่าขอให้เจ้าอยู่ดีมีแรงเด้อสิดอก
ขอให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงเด้อ
อืมเจ็บเจ็บ
ขอให้ร่ำรวย
อ่า
ให้อยู่ดีมีแฮง
อ่า เจ้าเจ้าความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเนาะ
ความเจ็บความไข้บ่ให้มี
เจ้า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  ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือที่พี่น้องเห็นนั่นแหละ สิให้เว้าหลายกว่านี้ก็ ก็บ่บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะก็คืออันที่เห็นนั่นแหละ ตอนนี้ก็บ่าวจิตก็สิได้ขอตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถ้ามีโอกาสบ่าวจิตก็ยังสิมาคือเก่าอยู่หั้นนะ เจ้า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 โอเคเนาะครับเนาะสบายดีเด้อสบายดีเจ้าเจ้าสบายดีสบายดีเจ้าเจ้าโอเค เจ้าเจ้าเจ้า
ให้อยู่ดีมีแฮง
เจ้าเจ้าเจ้าโอเคโอเค นี่แหละพี่น้องเนาะ บุญทอฝนบ่ตกแฮงพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้นี่นะ ตกแฮงอยู่แต่แบบลม ลมก็ลมแฮงปานใดนะแต่ว่าแถวนี้ก็สิเปียกเบิดแล้วพี่น้องแต่ว่า ถ้าฝนตกหนักหนักกว่านี้ถ้าฝนตกหนักกว่านี้น่าสิแฮงเนาะพี่น้องเนาะน่าสิเปียกเบิดแถวนี้นะ ก็ตอนนี้บ่าวจิตก็สิบ่เว้าหยังหลายแล้วพี่น้อง ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะก็ขอตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อพี่น้องเนาะ ก็บ่าวจิตก็ บ่าวจิตก็ ขอบบุญขอบคุณแทนครอบครัวนี้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับผู้ใหญ่ใจดีที่เพิ่นส่งเงินมาให้บ่าวแสนเพิ่นซื้อข้าวแล้วก็ยำๆเนาะมาม่าปลากระป๋องนี่แหละนมเนยก็บ่าวจิตก็ ขออวยพรให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อที่มีใจบุญเนาะพี่น้องเจ้าก็จบลงไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะสำหรับครอบครัวแม่ป๊อบเนาะเพิ่นก็ บ่ค่อยเว้าปานใดพี่น้องเอ้ยเพิ่นเว้าเพิ่นเว้าบ่ค่อยเก่งเนาะบ่าวจิตก็บ่ได้ค่อยถามเพิ่น หยังหลายแหละแต่ก็ดีใจนำครอบครัวอันแม่ป๊อบเนาะที่เพิ่นที่ที่มีผู้ใหญ่ใจบุญเนาะเพิ่นฝากเงินมาให้บ่าวแสนจำนวนหนึ่งเนาะซื้อข้าวซื้อน้ำ มาให้อันครอบครัวเพิ่นนั่นแหละบ่าวจิตก็ดีใจแรงแรงก็ขอบบุญขอบคุณ อันผู้ใหญ่ใจบุญนั่นอยู่ฝั่งไทยนี่เด้อก็ขอให้ ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเนาะพี่น้องเนาะ ก็ท้ายนี้ก็บ่จิตก็สิได้อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะก็ โอกาสหน้าพ้อกันเนาะพี่น้องเนาะเจ้าเจ้าเจ้าโอเคเนาะ